สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันนี้วันพุธนะคะ ห่างหายไปหลายวันเลย เราเพิ่งมีเวลาว่างนะคะ เราได้มาทำวิดีโอวันนี้ ก็วันนี้เอาสาระ อาจจะดีหรือว่าอาจจะดีมากสำหรับบางคนนะคะ แต่ว่ามันดีอยู่แล้ว ก็นำสิ่งที่เป็นสิ่งรอบตัวเรานะคะ เอามาเผยแพร่นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้รู้กัน แล้วก็บางคนที่คิดว่าอาจจะยังรู้ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันมีเยอะมากกว่านี้นะคะ ยังไม่บอกนะคะว่าเรื่องอะไร มันมีเยอะมากกว่านี้ ซึ่งก็เหมือนกับที่ไทยนั่นแหละค่ะ มันมีเยอะมาก แต่คิดว่าทุกคนคงจะได้ชิมกันคนที่อยู่ที่ อ่า ชิม นั่นก็คืออะไรคะ เราบอกพลุดออกไปละ พลุดออกไปแล้วนะคะ ชิมก็คืออาหาร คนที่อยู่ที่นี่นะคะ หรือว่าคนที่มาท่องเที่ยวในยุโรป แล้วก็ในประเทศฟินแลนด์เนี่ย คงจะได้ชิมไปบ้างอาหาร ซึ่งเป็นอาหารที่เป็นอาหารดั้งเดิมของประเทศฟินแลนด์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารของชาวฟินนะคะ ที่เราอยู่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ในระยะเวลา เจ็ด ปีเนี่ยค่ะ เราได้ชิมอาหารมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่เราจำมันไม่หมดนะคะ ก็เราเกริ่นกันไปนะคะ อันนี้คือเกริ่น ทีนี้จะถามค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ สบายดี โคโรนาไวรัสนะคะ ได้ เอ่อ is over แล้วนะคะ คือทุกอย่างได้ ได้ ได้ ได้คิดว่าน่าจะมีทางสว่างแล้วต่อไปนะคะ ที่เราจะเริ่มทำอะไรต่อเนื่องต่อไปนะคะ แล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างปกตินะคะ ก็อ่ะว่ากันไปค่ะ ก็วันนี้นะคะจะบอกว่าเอ่อเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้ในที่นี้คือว่าไม่ใช่โรคประจำตัวนะคะ แต่ว่าเป็นโรคประจำฤดูกาล คือว่าเวลาเข้าฤดูซัมเมอร์เนี่ยค่ะ หรือว่าหน้าสปริงเนี่ย มันจะแพ้ แพ้ แพ้ฝุ่น แพ้ฝุ่น เอ่อ พวกดอกไม้ พวก เอ่อ ต้นไม้ที่กำลังจะผลิดอกออกผลอะไรพวกนี้ค่ะ มันแพ้นะคะ อ่ะ ว่ากันไปนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ อาหารชาวฟิน ภาษาฟินเขาเรียกว่า suomalaiset ruoat นะคะ หรือ Finnish food นะคะ ก็จะถามค่ะว่า suomalaista perinneruokaa oletko sinä maistanut kaikkia oletko นะคะ เราไปกันที่หน้าแรกนะคะ เคยชิมกันไหมคะ Leipäjuusto อันนี้ก็คือเป็นเป็น bread sheet นะคะ คือว่าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นขนมปังชีสนะคะ ขนมปังชีสอ้อยอร่อยค่ะ อร่อยมากชอบมากค่ะ อันนี้นะคะ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สองก็เป็น lihapullat อันนี้คือ lihapullat ก็คือเนื้อเนี่ยค่ะ เอามาปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็เอามาเอ่อเคี่ยวในครีมซอสอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ผง seasoning เข้าไปตามสไตล์ของคนฟินนะคะ อร่อยค่ะ อ่า ทีนี้ไปอันที่สาม kahvilohi นะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ อันนี้อร่อย อร่อยเลยทีเดียว สามารถที่จะเอามากินกับขนมปัง ทานกับเอ่อเอ่ออะไรอ่ะ เอามาทานเล่นหรือว่าทานกับเอ่อ lohiherkkusalaatti นะคะ ก็ได้ จะทานเป็นเขาเรียกอะไรภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นของว่างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าจะเป็นอาหารเมนก็ได้นะคะ เอามาประดับตกแต่งในจานชามก็ได้ อ่ะ อันที่สี่เราไปกันที่ lohikeitto นะคะ ก็คือว่าแซลมอนแซลมอนซุปนะคะ แซลมอนซุปแซลมอน อันที่ห้าก็ไปกันที่ kaalikääruleet นะคะ คือเอาเอ่อกะหล่ำปลีเนี่ยค่ะ เอามาต้มแล้วก็พวกหมู เราก็เอาไปผัดหมู แล้วก็เอามายัดใส่ไส้มันนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งต่อนะคะ อันนี้ต่อไปนะคะ pyttipannu คุณคงเคยชิมกันแล้วนะคะ คงเคยทานกันแล้ว อันนี้ง่ายมากในซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายแบบสำเร็จรูป ready to eat ready to cook มีหมดนะคะ เป็น frozen ก็มีนะคะ ก็เอามา paistaa คือเขาเรียกว่าเอามาผัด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 อ่ามีเอ่อมันฝรั่ง มีเอ่อไส้กรอกอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ hernekeitto hernekeitto ก็เป็นซุปถั่วนะคะ ถั่วเขียวเนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็เป็น kalakukko kalakukko นี่อร่อยมากเลยค่ะ แล้วที่ดังนะคะคือที่กัวเปียวค่ะ กัวเปียวนะคะ ดังเรื่อง kalakukko นะคะ อร่อยมาก เขาจะเผาข้างในเนี่ยเป็นปลานะคะ แล้วก็จะใส่ผสมอะไรเข้าไปนะคะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยปั้นเป็นก้อนเอ่อเป็นเป็นขนมปังนะคะ แล้วเอาไปเผาค่ะ แล้วก็พอเสร็จเนี่ยก็คือเอามาทานตัดเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะคะ โหโคตรอร่อยเลยค่ะ อ่า ต่อไปไปกันที่ perunarieska นะคะ ก็เป็นมันฝรั่งที่เขาเอามาปั้นนะคะ แล้วก็เอามา leipoa ก็คือเอามาเบเกอรี่อะค่ะ แล้วก็ทำเป็น shape เป็นรูปกลมๆนะคะ เป็นแผ่นๆนะคะ เป็นแผ่นๆ ก็เอามาทากินเหมือนกับขนมปังได้นะคะ แต่มันเป็น peruna นะคะ ก็คือเป็นมันฝรั่งนะคะ โอเค ไปต่อที่ Rosolli rosolli นี่เขาจะกินกันในช่วงเทศกาล joulu นะคะ คือคริสต์มาส มันก็จะมีผักอะไรหลายๆอย่างที่มันอยู่ในนี้ก็เป็น นึกชื่อไม่ออกแล้ว แต่ว่า punajuuri หรืออะไรพวกนี้มันฝรั่งอะไรต่างๆนี่ก็อยู่ในนี้นะคะ ก็อร่อยดีนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ porkkanalaatikko อันนี้ก็กินในช่วงของ joulu นะคะ จริงๆถามว่าเขากินทุกช่วงไหมเขากินทุกช่วงนะคะ ก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ ทีนี้เป็นอาหารหลักเลยค่ะ Karjalanpiirakka อันนี้เป็น piirakka นะคะ ก็ข้างในมันเป็นไส้แล้วก็เวลาเขาเขาทำใช่ไหมคะ เป็นเบเกอรี่เนี่ยเขาจะทำพับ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 ริมนะคะ อร่อยมาก อันนี้คือขึ้นชื่อว่าเป็น อาหารอาหารที่เป็นอาหารวัฒนธรรมของคนฟินเลยนะคะ ก็เป็น traditional food ค่ะ เอ่อ ก็ต่อไปนะคะก็เป็น nakki kastike นะคะ ก็เป็น ชิ้น ไส้กรอกเล็กๆอะค่ะ เป็น nakki เขาเรียกนะคะ ก็คือเอามา เคี่ยวในซอสนะคะ ซอสเนี่ยเขาเรียก kastike นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ silakka silakka ก็เป็นปลานะคะ แล้วก็เอามาหรือ muikku อะไรพวกนี้ค่ะ ก็คืออยู่ในนี้ แล้วก็เอามาทอดชุบแป้งแล้วก็ทอดค่ะ ผสมเกลือนิดหน่อย อร่อยดีค่ะ กรอบกรอบกรุบกรุบ นะคะ อร่อยดี อร่อยดี แล้วก็ต่อไปนะคะ omenalöksy โหออกเสียงยากมากเลย ไม่ออกเสียง R กับ T นะคะ ออกเสียงไม่ได้ löksy อ่าก็อันนี้เป็น omena ก็คือแอปเปิลใช่ไหมคะก็แอปเปิลเป็นไส้มันนะคะ ก็เคยกินแล้วค่ะ แต่ว่าก็ชอบนะคะ แต่ไม่ค่อยได้กินบ่อยนะคะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นพวกน้ำตาลผงน้ำตาลเคลือบนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ kalakeitto kalakeitto เนี่ยคือใช้ปลา kala ก็คือปลาใช่ไหมคะเเป็นซุปปลาใช้ปลาอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น lohikeitto ก็คือ lohikeitto ไปมันจะมีภาพต่อนะคะ เดี๋ยวอ่าเราไปกันต่อที่นะคะ hannatahdin pikkuleivät นะคะ ก็เอามาปั้นในลักษณะนี้คล้ายๆเหมือนกับ ที่ไทยนึกไม่ออกแต่มันก็เป็นขนมปังอะนะคะ เรียก hannatahdin นะคะ pikkuleivät ทีนี้ไปต่อที่ ruisleipä ruisleipä ก็คือ เป็นเป็นขนมปังน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอะ เออ ruis เออ นึกไทยไม่ออกนะคะ แต่ว่าเป็น ruisleipä ก็เอออร่อยดีค่ะ ทีนี้ไปต่อที่ musta makkara musta makkara อันนี้คือเป็น traditional food ที่แท้ดั้งเดิมของคนฟินเลยก็คือเป็นไส้กรอกสีดำนะคะ ก็คือทำมาจากเลือดค่ะ ภายในของหมูนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ valkosipulikeitto เราไปกันนิดนึงต่อเร็วๆนะคะ เพราะเวลามันผ่านไปเร็ว แล้วก็ต่อไปนะคะ kiisseli นะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนซุปเนี่ยค่ะ แต่ว่าก็เอามากินในช่วงที่หน้าแบบ หนาวๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วแล้วคนอายุเยอะๆสูงสูงอายุเนี่ยชอบทานกันเยอะนะคะ ต่อไป riisipullo ตอนเช้าๆ อันนี้เป็นอาหารเช้านะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะวีสิ vispipuuro นะคะ แล้วก็ mannapuuro นะคะ แตกต่างกัน puuro puuro นะคะ แล้วไปกันต่อที่ Karjalan paisti อันนี้เป็น keitto นะคะ ก็ต่อต่อไปเลยค่ะ Merimiespata ไปต่อ perunalaatikko อันนี้กินในช่วง joulu เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ Korvasieniä muuhennos อันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ ก็เป็น sieniä ก็คือเป็นพวกเห็ดอะไรพวกนี้ค่ะที่ใส่เข้าไปนะคะ เราก็ใส่อะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่มันเป็นอาจจะเป็นชีสหรือว่าเป็นตัวครีมพวกนี้ค่ะ โคตรอร่อยเลย อ่าเราไปต่อกันนะคะ muusi muus muusi ก็คืออะไรอ่ะเอ่อ tomato tomato mash นะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่ kermaperuna อืมทีนี้ไปต่อที่ perunasalaatti คือ peruna เนี่ยทำได้เยอะมากนะคะ เมนูมันมีหลากหลาย แต่ที่เรายกขึ้นมาเนี่ยก็มีบ้างประปรายนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วค่อนข้างเยอะมาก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 เลย ต่อไปนะคะ perunaroisti อืมก็เอาผงหรือว่าเอาก้อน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 ของมันเนี่ยเอามาผสมกัน แล้วก็เอามาทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราไปกันที่อาหารหลังอาหาร jälki นะเขาเขาเรียกว่าเป็น dessert นะคะ หรือว่าอาหารว่าง อาหารหวาน ก็ไป lakkakakku นะคะ แล้วก็ pannukakku เคยทานไหมคะ ทีนี้ต่อไป mustikkapiirakka ต่อไป lanttulaatikko อันนี้ไม่ได้อยู่กลุ่มของอาหาร แต่ว่า lanttulaatikko เนี่ยจะทานกันในช่วง joulu นะคะ คือช่วงคริสต์มาส แล้วไปต่อกันที่ omenapiirakka ชอบมาก ชอบมากเลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ mustikkapulla ทุกอย่างนี้คือ pulla นี่ชอบหมดค่ะ Minä tykkään pullasta paljon aika paljon เสร็จแล้วไปกันที่ Boston kakku ค่ะ กินมาหมดแล้ว Puolukkapiirakka โอเค อร่อยมากค่ะ ต่อไปนะคะ mämmi mämmi ชอบนิดหน่อยไม่ได้ชอบเยอะค่ะ แต่ว่าก็ ก็ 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 joskus นะคะ ทานอร่อยดี อืม ทีนี้ไปกันที่ piparkakku อันนี้ก็ชอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ไม่เยอะมากนะคะ กินในช่วงของคริสต์มาสนะคะ เอามาตกแต่งอะไรพวกนี้ค่ะ เด็กๆชอบเล่นกันเอามาตกแต่ง decorate นะคะ เป็นบ้านหรือว่าเป็นเอ่อเอ่อเป็นตัวซานตาคลอสหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปค่ะ แล้วต่อไปนะคะ Karjalan piirakka โอ้โห อันนี้โคตรโคตรชอบมากชอบมากค่ะ อ่าเอ่อต่อไป joulutorttu Joulutorttu เขาเรียกว่าเป็นช่วงอันนี้มันต้องมีในช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็คือสามารถที่จะซื้ออวัตถุดิบอะไรต่างๆ ได้จากเก้าป่านะคะ ที่ร้านค้าแล้วก็เอามาทำเองเอามาอบเองนะคะ ใส่มารามาลาดีเข้าไปหรือว่าใส่โลหีหรือว่าแจมเข้าไปนะคะโคตรอร่อยเลยค่ะ ต่อไปเราไปกันที่นิดนึงนะคะ เรื่องของสลัดนะคะ เออสลัดเนี่ยมันมีมากนะคะมากมายเลย จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสลัดเนี่ยเราสามารถที่จะทำ apply ประยุกต์อะไรก็ทำเอามาทำได้หมดเลย แล้วมีข้อแนะนำอันหนึ่งนะคะ คุณสามารถที่จะเข้าไปดูได้ใน ดับเบิลยู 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 valio piste fi นะคะ ในนั้นมันจะมี resepti นะคะ คือมีส่วนผสมอะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้าคุณอยากจะทำอันนู่นอันนี้อันนั่นอันนั่นแปลกแปลกแตกต่างไปนะคะ คุณสามารถที่จะ adapt apply ได้หมดเลยนะคะ คุณก็ไปตาม follow ที่ ดับเบิลยู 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 valio piste fi นะคะทำได้หมดเลย อ่า เรายกตัวอย่างกันนะคะ lohiherkku อันนี้ก็คือเอาปลาแซลมอนเนี่ยมาทำเป็นสลัด เอ่อ เป็นสลัดนะคะ แล้วก็ผสมครีมเข้าไป แล้วก็เวลาทานเนี่ยเอามาทานกับ ruissipsi โคตรอร่อยเลยค่ะ ต่อไป เอ่อ savulohisalaatti ไม่อธิบายดีกว่านะคะ แต่ว่าลองทานกันหมดยังคะ แล้วก็ซีเอ่อ Caesar-salaatti Leipäjuustosalaatti Kesäsalaatti Kartanon salaatti Hedelmäsalaatti Katkarapusalaatti Jokirappusalaatti Kotijuustosalaatti Grillijuusto pastasalaatti โคตรอร่อยเลยค่ะ ต่อไป Tex-Mex salaatti อร่อยมากๆด้วย โอเค วันนี้เรานำเสนออาหารของชาวฟินกันไป แล้วก็หน้าสุดท้ายนะคะไปกันที่คือคนฟินชอบทานปลาแซลมอนค่ะ เพราะว่าอยู่ในอยู่ใกล้แหล่งมันนะคะ แล้วก็เราก็เป็นคนชอบปลาแซลมอนมาก แซลมอนเนี่ยถ้าเอามาทำอาหารไทยเนี่ยโคตรอร่อยเหมือนกัน เช่น หัวมันเนี่ยเอามาทำซุปต้ม ต้มซุปต้มอะไรนะ ต้ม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 บ้านเราเนี่ยต้มเหมือนคล้ายๆต้มเอ่อต้มยำ เออ โคตรอร่อยเลย ต้มยำ แล้วก็แกงส้มโคตรอร่อยเลยค่ะ แต่วันนี้เรามาเสนอ สี่ เมนูที่สามารถเอาไปประยุกต์ทำได้นะคะแล้วก็เป็น original ของ Finnish food นะคะ อันที่หนึ่งเลย lohivoileipäkakku โคตรอร่อยเหมือนกัน อันที่สอง lohisuupalat โคตรอร่อยค่ะ แล้วก็อันที่สามอันนี้คือ main เลยค่ะ uunilohi ทีนี้อันสุดท้าย lohikeitto สุดท้ายแล้วเป็นยังไงคะ enjoy กับอาหารฟินไหมคะ อาหารฟินก็ต้องฟินนะคะ แล้วก็ enjoy eating ค่ะ อ่ะวันหน้านะคะ เราจะเอาบางทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารไทยมานำเสนอเพื่อนๆชาวชาวฟินของเราบ้างนะคะ ว่าอาหารไทยเนี่ยคุณรู้จักนะมีอะไรบ้าง และในในร้านค้าเนี่ยมันมีขายอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอใช้คำพูดว่า Hyvää ruokaa halua ทานอาหารให้อร่อยนะคะ สวัสดีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Heippa.